นี่คือ อีกหนึ่งฐานนะครับ
แหล่งจ่ายพลังงานให้กับ
อาจารย์หนึ่งครับ
ECU ครับตัวนี้
อาจารย์หนึ่งครับ เป็นไงฮะวันนี้นักเรียนมาสอบเป็นไงบ้างครับ
ก็ เกือบดีฮะวันนี้เกือบดีเพราะว่า
เกือบดี
อย่างเมื่อวานนี้มีการตื่นเต้นตื่นสนามเอาง่ายๆตื่นสนามนะครับเครียดกันมากเพราะว่าเราไม่ได้มีการเตรียมพร้อม
ใช่ ครับเครียดกันมากเมื่อวาน ครับ
ไม่มีการอบรมไม่ได้เตรียมพร้อมวันนี้ก็เลย ไปแนะนำเทคนิคนิดๆนะครับแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับทั้ง10สถานีเป็นการแนะนำความรู้สึกหรือว่าการแนะนำ
ครับ ครับ ครับ
แนวคิดในการสอบหรือว่า ทำยังไงไม่ให้ตื่นสนาม
ครับผม
นะครับก็วันนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
จะไม่ลนลาน ไม่ตื่นสนาม
ครับผม
นะครับแต่เทคนิคต่างๆเนี่ยช่างทุกคนเขามีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่อาจจะข้ามขั้นตอนนิดหน่อยเราก็
ติว
ตัดคะแนนไปบ้างนิดหน่อยไม่เยอะ
ครับผม
นะครับแต่เมื่อวานน่าจะ ทำกันในลักษณะที่ว่า
ตื่นเต้นมากเกินไป
ตื่นเต้นมากเกินไปจนลนลานเยอะมากเลยนะครับการสอบนี่มันจะไม่เหมือนการทำงานจริงนะครับ
ล้นครับ
เพราะว่าไม่มีใครไปกดดันนะครับก็เลย
นี่ระดับหัวกะทิแนวหน้าเลย
ครับผม
ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องครับเพื่อดูว่าปัญหาสตาร์ทไม่ติดแก้ไขหรือยัง
ได้เลยครับ ครับผม ครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์หนึ่งครับที่ว่าเป็นคุณครูที่แนะนำ
ครับ ครับ
ลด
ติดแล้ว
การเครียด
ครับ
ในหมู่แล้วมีอาจารย์นพพรเมื่อวานขำมาก
ครับ
ถ้าอาจารย์หนึ่งอยู่ฝาหม้อน้ำหมดอายุต้องไปหาดูที่มีหรือเปล่า
<laughs>
คือวิธีการคลายเครียดให้กับ
ครับ
คนเข้าสอบครับขอบคุณอาจารย์หนึ่งฮะเป็นไงฮะอาจารย์ตี
ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ขอสักครู่ครับอาจารย์ผมยังอยู่ในช่วงปฏิบัติงานครับไม่สะดวกคุยครับ
โอเค ครับผม <laughs> ตื่นเต้นมากครับ
ครับก็ไม่แตกนะครับ มีสายประกันเก่าใช้ได้นะครับ
ไม่แตกรายงานใช่ไหมครับ
ครับ ไม่แตกลายงาครับ
ขอบข้ามไหมครับ
ขอบข้างก็
สายพาน
มีผ่านการใช้งานมาแล้วสึกเล็กน้อยครับ
สายพานจมร่องไหมครับ ใส่มูเล่แล้วจมร่องไหมสายพาน
ไม่ยังไม่ค่อยจมครับเสมอพอดีครับ
โอเคครับไปประกอบครับ
นะครับ ครับ
ครับอาจารย์ เมื่อวานกับวันนี้การตื่นเต้นเป็นไงบ้างครับที่อาจารย์เมื่อวานอาจารย์ผมเห็นเลยอาจารย์คลายเครียดมากๆ แต่นักเรียนของอาจารย์เนี่ย เครียดเกินไปครับ
ใช่ครับ
วันนี้เป็นไงครับ
ก็ วันนี้ดีขึ้นครับดีขึ้นก็สืบเนื่องจากเมื่อคืนคงจะไปติวกันแล้วนะครับ
ครับ
ดีขึ้นนะครับลดการประมาทได้เยอะขึ้น
ครับผม
เพราะว่าเมื่อวานดูแล้วหลายคนตื่นเต้นมากนะครับตั้งแต่เช้ามาเหงื่อออกเลยแต่วันนี้ค่อนชั่วขึ้น
ครับ ครับผม
นะครับคิดว่าวันนี้คะแนนคงดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะมาก
ครับ
ครับผม
เมื่อวานได้เครียดมากนะอาจารย์
ครับผมใช่แต่ผมสนุกมากเมื่อวาน
ครับเดี๋ยวอาจารย์ดูคลิปหรือยังครับผมขึ้นไปแล้ว ครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นกับเมื่อวานครับหลังจากที่ได้พักผ่อนกันอย่างเพียงพอ
เป็นไงครับนักเรียนวันนี้
นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้
เพราะว่า
ครับ
แสดงว่าอาจารย์โต้งเมื่อวานนี้ติวเข้มเลยไหม
ครับก็ติวเข้มแล้วครับก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้คะแนนกันถึง80นะฮะเราตั้งปฏิฐานไว้ว่าจะทำให้ถึง80ไม่ทราบว่าจะได้หรือเปล่า
ครับ ครับผม
ด้วยความตั้งใจของช่างขอบคุณมากครับ
ครับผมต้องขอบคุณอาจารย์โต้งมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับหัวหน้าครับ นักเรียนวันนี้เป็นไงบ้างครับหัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ ยังใหม่อยู่ครับก็คือ
ยังใหม่อยู่ แต่ว่าดี
ในเรื่องการปฏิบัติถ้าให้เขาปฏิบัติเลยเนี่ยเขาจะทำได้ดี
ครับ
แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการอธิบายเนี่ยเขาจะตื่นเต้น
อืมครับ
บางทีลำดับขั้นตอนไม่ถูก
ครับ
ถ้าปล่อยให้เขาทำเลยเนี่ยเขาไม่มีแรงกดดัน
ครับผม
ครับ
แล้วหัวหน้าก็เลยต้องแนะนำให้
ก็แนะนำเป็นบางส่วนครับ
ครับผม
ครับ
ครับต้องขอบคุณหัวหน้ามากครับเป็นหัวหน้าที่ใจดีนะครับดูลูกศิษย์เหมือนกับดูลูกหลานตัวเองเลยนะ
ครับผม
ทุกรุ่นที่ผ่านมา
ครับผม <laughs>
ครับผมขอบคุณหัวหน้ามากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเปิดหน้าหน่อยครับ
14 สวัสดีครับ
ขอเปิดหน้าหน่อยครับเดี๋ยวไม่รอ
ไปได้กลัวโควิดไหมครับ นี่ตอนนี้สะพานกำลังดังครับ
ไม่ อ๋อครับ
สวัสดีครับครูสวัสดีครับ
เป็นไงฮะอาจารย์โบ๊ท
ไม่รู้จะได้เที่ยวสงกรานต์หรือเปล่านะครับ มันมาอีกแล้วนะครับสุพรรณบุรีครับ
อ๋อ
ดีครับวันนี้เด็กๆก็น่ารักดีครับ
ครับ
พี่ๆก็ ทำเกี่ยวกับเนี่ยครับทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับก็ เขาเรียกว่าด้วยความมั่นใจเลยนะครับ เหมือนกับที่พี่จ่าหัวหน้าบอกไปนะครับ ถ้าลงมือปฏิบัติเลยปุ๊บเขาก็จะทำได้ดีคล่องมากนะครับ แต่พอถามปุ๊บ อ้าวตอบกึกกักกึกกักอีกแล้วนะครับโอ้นะครับน่าอย่างว่านะครับเป็นคนเกี่ยวกับเรื่องของลงมือปฏิบัตินะครับก็อาจจะพูดไม่เก่งนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ผมพูดเก่งแต่ว่าทำสู้ช่างไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณอาจารย์โบ๊ทครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอาจารย์บุญสมครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากมีข้อถามเมื่อวานรู้สึกว่าลูกศิษย์เครียดกันเหลือเกินและอาจารย์บุญสมมี คลิปตลกตลกอะไรที่หัวเราะกันเพื่อคลายเครียดนะครับ
ก็ <laughs> คือเท่าที่เห็นเมื่อวานเนี่ย เขาก็มีความสามารถนะที่ในการทำงานเขาสามารถทำประกอบอาชีพในสาขาพวกนี้ได้แต่ว่าพอมาเจอการสอบขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> คือเห็นมีอาการเหมือนมีร่างทรงอ่ะ <laughs> สั่นมือนี่สั่นเงี้ย
ครับ
นึกก็ถามว่า ดีดมาหรือไงเขาก็เหมือนจะขำดีหรือจะอะไรดีก็ออกอาการแบบไม่ได้ดีดแต่ว่าประมา
อืม ประมาณ
<laughs> มือสั่นแง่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 
ครับ เกิน
เป็น
เกิน90%เมื่อวานที่ประมาทกันมากนะทั้งที่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เกินครับเกิน ครับ เก่งมากเรื่องเยี่ยงไฟฟ้านะเขาก็โอเคอยู่เมื่อวานผมก็ดูแลเรื่องระบบไฟฟ้าเขาก็โอเคนะแต่ก็ยังมีอาการสั่นประมา
ครับ ครับ
แล้วลืมเลยลืมอะไรบางอย่างไปหมดเลย
เบอร์
เบลอเลยไม่รู้ลืมจำชื่อตัวเองได้ป่ะมันเมื่อวาน
ครับ
<laughs> ก็เลยพยายามหาอะไรขำๆ
ครับ
พยายามกระเซ้าเย้าแหย่เขาเล่นเขาจะได้คลายเครียด
ครับ ครับผม
โหมาร้อยเอ็ดอุบลอย่างเงี้ยมาไกล
หาดใหญ่กระบี่
ใช่ใช่เมื่อเช้านี่เมื่อสักครู่นี้ก็ ร้อยเอ็ด ผมก็ถามว่า เป็นคนอีสานปะเนี่ย เขาบอกว่าครับคนอีสาน
ครับ
ก็ถามอยู่จังหวัดไหนบอกร้อยเอ็ด โอ้ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเลย
ครับ เพื่อให้ลูกศิษย์คลายเครียด
เขาก็ขำเขาขำ
ครับ
นะแต่วันนี้ก็โอเคเริ่มคลายแล้วเพราะเมื่อวานเพิ่งเจอกัน ก็ตกใจเรื่องคนจ้องมองแล้วคนจับผิดเนี่ย
ครับผม
ความที่เขาอยู่อู่อยู่ร้านเขาไม่มีใครมาจับผิดเขาใช่ป่ะ
ครับ
ไม่มีใครจับผิด <laughs> เขามาเจอผมก็นั่งจ้องเขานั่งมอง
ก็อยู่อู่ได้แต่สั่งลูกน้องทำไงไม่ได้ลงมือเอง
ใช่เหมือนว่าเคยจะสั่งพอโดนเขาสั่งมั่งมึน
ครับ เราก็สั่งมั่งเลยมึนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เลยมึนเลยเจอเองมึนกันนะ
ครับ
ก็โอเคได้
ครับ
เมื่อวานโอเคตอบรับได้ดีวันนี้เริ่มสีหน้ายิ้มแย้มขึ้น
ครับ ต้องขอบคุณอาจารย์บุญสมมากครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีเคสหนึ่งที่ อาจารย์นพพรครับคลายเครียดให้กับลูกศิษย์นะครับ แล้วท่านฟังดูแล้วครับว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าครับเป็นไงฮะอาจารย์เมื่อวาน
ก็ตอนที่เรื่องของการตรวจฝาหม้อน้ำนะครับ
ครับ
ครับตรวจฝาหม้อน้ำก็มีเรื่องการตรวจยางการตรวจสปริงครับเพราะฉะนั้น เสร็จแล้วผมก็เลยถามผู้รับการฝึกว่าฝาหม้อน้ำเนี่ยมีวันหมดอายุหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผู้รับการทดสอบเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาเห็นแต่ตัวอังกฤษเขาไม่รู้ว่ามีวันไม่วันผมว่าอ้าวถ้างั้นไปถามเพื่อนสิ
ครับ
ครับผมก็ออกไปวิ่งถามเพื่อนเพื่อนก็งงเหมือนกันว่าฝาหมดว่าน้ำมีวันหมดอายุหรือเปล่า
ครับมีวันหมดอายุหรือเปล่า
นะครับ ใช่
ยังหัวเราะกันไม่ไหว
จริงๆมันไม่มีครับมันหมดอายุมีก็ดูเรื่องของยางดูเรื่องของวาล์วเป็นหลัก
ก็ ไม่มี ทีนี้อาจารย์นพพรต้องการลดความเครียดให้กับลูกศิษย์ถูกไหมฮะ
ถูกต้องแต่กฏว่าลูกศิษย์เครียดกว่าเดิมอีก
เครียดกว่าเดิมอีกครับ ฝาหม้อน้ำหมดอายุแล้วอาจารย์โต้งเลยหัวเราะอีกนะ
ครับผม
ไปหัวเราะเยาะ เย้ยลูกศิษย์เองนะบอกเออมันมีด้วยเหรอไอ้ฝาหม้อน้ำหมดอายุ
วันผลิต นะครับมีวันผลิตด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
แต่นี่วันผลิตไม่มีเขาไม่ระบุไงเขาก็หากันใหญ่เลย
ครับตอนนี้ก็มาสายพานอีกแล้วท่านอาจารย์นพพรก็ให้หาสายพานอีกแล้วว่าสายพานมีวันผลิตไหมและวันหมดอายุวันไหน
ครับ
นะครับช่างก็หาแล้วก็บอกครับ
เป็นตัวเลขมันเรียบร้อยครับ
เป็นตัวเลขมาเรียบร้อยแล้ว
ที่ไหนได้ไอ้ตัวเลขนั้นคือเบอร์ของสายพาน
เบอร์สายพาน ก็เลยเป็นที่ประจักษ์ให้เห็นแล้วว่าช่างมีความคิด คือมีความคิดริเริ่มในเรื่องของการผลิต ช่างตื่นเต้นครับช่างตื่นเต้นฮะก็ยังลดความตื่นเต้นได้ไม่หมดนะครับ
นี่คือวิธีคลายเครียดให้ลูกศิษย์
ด้วย ครับผม
ข้อสอบครับ
ครับขอบคุณ
อาจารย์นพพรอาจารย์โต้ง อาจารย์โอ๊ตนะครับที่จ่าอาจารย์สม
ครับและทีมงาน
แล้วก็โดยเฉพาะ
อาจารย์หนึ่ง
อาจารย์หนึ่งรูปหล่อคนเนี้ย
กับไฟฟ้าครับอาจารย์หนึ่งไฟฟ้า
ไฟฟ้า ตอนนี้อาจารย์หนึ่งติวให้ทุกคนเนี่ยอย่างดีแล้วนะ
ครับผม
แต่ผมว่าสู้อาจารย์นุพรไม่ได้ฝาหม้อน้ำหมดอายุ
ใช่
ครับฝาหม้อน้ำมีการหมดอายุเลย
ครับ
มันหาวันที่ไม่เจอ นะครับ เป็นคลิปคลายเครียดในการสอบของครูฝึกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บภาพ แต่ละท่านที่กำลังทำการสอบอยู่นะครับ
เจษตายุครับ
เป็นไงครับอาจารย์ปิ๊กจากหาดใหญ่
ก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้
ก็ พอได้ครับไม่มีอะไร ยากมากสำหรับอาจารย์ช่างก็มีแต่ขั้นตอนนะครับอย่าลืมแค่นั้นเองครับ
ไม่ตกร่องเหมือนอาจารย์ปอนะ
ครับน่าจะผิดร่องไหมไม่รู้ของผม
ครับขอให้โชคดีครับอาจารย์ปิ๊กจาก
ครับ ครับ
สงขลาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ ครูฝึก
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ดูดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคลัตช์ครับ
ครับ คนเดียวโดดๆเลยนะครับ
เดี๋ยวครับผม
กำลังปล่อยลมเพื่อดูด ได้ลมครับ
ได้ลมครับ
ครับผมนี่คือ อาจารย์เป้ครูฝึกสอนของรวมช่างของเรานะฮะอยู่ในกลุ่ม เป้โชคเจริญหรืออาจารย์ปอเป้อยู่ในห้องที่ตอบคำถามแม่นๆนะครับ ขออนุญาตไปฐานต่อไปนะครับ ฐานนี้มาจากไหนเอ่ย สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้สอบ ตอนนี้
ก็ ยังตื่นเต้นอยู่ครับยังไม่หายตื่นเต้นเลยตั้งแต่เมื่อวานยังค้างอยู่เลย
ยังไม่หายตื่นเต้นเลย แต่เมื่อวานนี้หนักกว่านี้ป่ะ
เมื่อวานหนักกว่านี้ครับเมื่อวานเครียดกว่านี้
หนักกว่านี้ตอนนี้เบาขึ้นเยอะแล้ว
เบาขึ้นเยอะอยู่แต่ก็ยังมี
พออาจารย์ก็ทำให้หัวเราะได้แล้ว
ครับผม
ครับ
เมื่อวานเหมือน มันง่ายๆเลยครับเมื่อวานง่ายๆง่ายมากสำหรับคนที่มา ถอดล้อสับล้อครั้งแรก
ครับ
กับที่อู่มันคนละอย่างเลยครับ
มันต่างกัน
ก็ไม่เหมือนกันแม้แต่นิดเดียวเลยครับ
ครับ
เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับการถอดล้อวันนี้
ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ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 
ครับ แอบดูจังหวัดกระบี่เขาทำอะไรเนาะจังหวัดกระบี่ใช่ไหมครับ เนี่ยกำลังเติม นี่อาจารย์จ่าของเราคุมด้วยตัวเองเลยแนะนำอย่างดี นะดีใจไหมเจออาจารย์ใจดี
ครับอาจารย์ใจดีครับผม
ครับเอาขอโชคดีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับ คนใจดีที่สุดในการคุมสอบ แอบถ่ายจันตี วันนี้สบายสบาย
น็อตล้อปอนประมาณเท่าไหร่ครับน็อตล้อใช้ปอนเท่าไหร่
น็อตล้อใช้ปอนด์เท่าไหร่นะครับน็อตล้อใช้ปอนด์ก็น่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
50-60 เนี่ยครับน็อตเบอร์21ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
เอาเลขตายตัวเลยฮะเท่าไหร่
เอาเลขตายตัวเอาเลขตายตัว น่าจะอยู่ประมาณ
เอาเลี้ยวอย่างเดียว พอจบเก็บของเลยครับ
เอาสัก80ไป80 ปอนด์ครับ80
พวกกันลดให้หน่อยเลย
80 เนี่ยนะครับ
พวกกันลดให้หน่อย
พวกกันลดให้หน่อย ลดสัก
ได้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วตอนนี้
ครับ
ตั้งประแจปอน ไปที่ อันนี้ เป็นการลองดูว่าเราตั้งถูกหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับผม
103
103นะครับ
ฟุตปอนด์
ขอทวนคำถามนะครับ
103 ฟุตปอนด์
103
103 ฟุตปอนด์
นี่คือ ครูหนึ่งนะครับ อาจารย์หนึ่งที่ ความแม่นยำสูงมาก แล้วอะไรก็ไม่ว่าหล่อกว่ากูหมดเลย ผมไม่อยากอยู่ใกล้ๆเลยครับท่านนี้ มองเห็นไหมครับ
มองเห็นอยู่ครับเมื่อคืนผมพอดีเมื่อวานผมไปซื้อแว่นตาใหม่ วันนี้เห็นแล้วครับ นะครับ103ครับ
ครับมา โอเคครับถูกต้องครับ
ครับผม
เรียบร้อยเก็บของ
อาจารย์นะครับ
ดีใจครับดีใจครับเมื่อคืนผมตั้งซ้อมทั้งคืนเลยครับ
นี่คือความใจดีของอาจารย์หนึ่งนะครับ ที่พยายามช่วยทุกคน ก็ มันผิดก็ต้องโดนตัดคะแนนเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ
แต่อาจารย์เขาจะ ดูเมตตาให้ตัดเท่าไหร่อยู่ที่ดุลพินิจของอาจารย์หนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์หนึ่งมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ฝากถึงลูกศิษย์รุ่นต่อไปหน่อยครับอาจารย์หนึ่ง ว่าก่อนจะสอบ
ทางที่ดีนะครับคนที่จะมาสอบมาตรฐานที่จังหวัดไหนก็ช่างของกรมพัฒน์เนี่ยนะครับ
ครับ
ควรที่จะมาติว ก่อน
ติวก่อนนะครับ
นะครับติวก่อน
ครับ
พยายามอย่ามาแบบว่ามาแล้วขอสอบเลยเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคย ผ่านการทดสอบมาก่อนเราจะไม่รู้ว่าสถานีนี้ทำอะไรบ้างหรืออย่างเช่น
ครับ
จุดเด่นจุดด้อยนะครับของแต่ละสถานีเนี่ยเขามีอยู่จุดหักจุด ตัดคะแนน
ต่างกัน
ตรงไหนบ้างนะครับควรมาเรียนรู้ก่อนนะครับอาจจะ
ครับ ครับ
สักครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมง2ชั่วโมงหรือวันหนึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาพอเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอู่จะไม่ค่อยมีเวลานะครับเจ้าของอู่เนี่ยปกติเราจะใช้18ชั่วโมงนะครับ 18ชั่วโมงในการยกระดับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ช่างเพื่อให้เตรียมความพร้อมในการสอบมาตรฐาน
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่ยกระดับก็มาเป็นแบบส่วนตัวก็ติดต่อกับทางกรรมการเขาก่อนนะครับว่าติวให้ได้ไหมนะครับติวให้ได้ไหมแต่ถ้าติวไม่ได้ก็
ได้
ต้องยอมยกระดับ ตามเงื่อนไขเลย
ต้องยอมยศ ครับก็คือต้อง
ที่ถูกต้องเลย
18 ชั่วโมงเต็มๆเลย
ครับผม18 ชั่วโมงเต็มๆครับ
ครับ นี่คือความรู้จากอาจารย์หนึ่งได้ให้รู้นะครับ ว่าให้ติวก่อนจะได้สอบง่าย
ครับ ครับ
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นครับ
ขอบคุณครับก็โดยเฉพาะ
ครับ
อาจารย์หนึ่งติวให้ก่อนสอบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์หนึ่งมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ นี่นะครับดูความน่ารักนะครับเขาทำอะไรเนี่ย เขาทำอะไรครับทำอะไรบอก
ติวงานกันครับ
เขากำลังติวกันอยู่นะครับเนี่ยนี่กระดานอย่างดีเลยครับเนี่ย
อ๋อกำลัง ติวเรื่อง
กำลังติวกันอยู่ใช่ไหมครับ
ระบบไฟในรถยนต์ครับอาจารย์
อ่า ครับ
ว่าจะแก้ไขยังไงจะทำการตรวจเช็คยังไงครับ
อ๋อ ครับคนที่สอบผ่านแล้วจะมาแนะนำกันต่อ
ประมาณนั้นครับ
ครับ
เป็นแนวทางครับอาจารย์
ครับ ผมรู้สึกว่ากระดานนี่ กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะฮะกระดานเนี่ย ให้อาจารย์ปอทำไมกระดานนี้ทำไมกว้างใหญ่ไพศาลเกิน นี่ครับดูกระดานนะครับกระดานที่เขาติวกันนะครับโอ้โหกว้างมากกระดานแบบนี้ อ้าวครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ <coughs> สวัสดีครับอาจารย์ตีเป็นไงครับอยู่ที่ไหนครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ ก็ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ได้เข้ามาสอบมาตรฐานฝีมือ กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ
ก็รู้สึกว่า ได้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่ได้เคยผ่านแบบนี้มาแล้วนะครับ
เคยมา
เพียงแต่ว่า
ครับ
อันนี้มาดูว่าใบประกาศเก่าผมเนี่ยมันน่าจะหมดอายุแล้วมันเก่ามาก ก็เลยมาลอง test อีกทีหนึ่งก็สนุกดีครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเราไม่รู้เลยว่าข้อสอบมันจะมีอะไร
ครับ
เรามาถึงเราก็ไม่ได้เตรียมตัวบีบกันอยู่คืนเดียวแล้วก็สอบเลย ดังนั้น
ข้อเขียนได้สูงก็หมดเลยนี่45คะแนนเนาะ อาจารย์ตีนี่45สูงก็หมดเลยเนี่ย
มัน ครับมันเป็นข้อสอบลักษณะแบบนี้ผมค่อนข้างจะคุ้นกับมัน
ใช่ไหม อืม
คือข้อสอบมันจริงๆทุกคนทำได้นะครับแต่จะโดนโจทย์มันหลอกกับคำตอบมันหลอก
ครับ
แล้วพอหากระบวนการไม่ได้เนี่ย ก็จะหลงทางมันก็จะผิดเลย
ครับ
อีกกรณีหนึ่งผมไม่ได้เต็มเลยไหมมันยังแสดงว่ายังมีข้อผิดพลาดอยู่ ถ้า 100% เนี่ยผมผิด10ข้อนะ
นี่
ดังนั้นเราอย่าภูมิใจว่าเราได้45เราผิดตั้ง 10 ไม่ใช่สำหรับผมมันไม่ใช่
45นี่ก็ 50 45 ใน50 แล้วไง
เราผิด 10% นะครับนะ100ข้อผิดไป10มันมีข้อบกพร่อง
ครับ
ที่เราไม่ได้ทบทวนไม่ได้เตรียมตัว ทำให้เรา หลงลืมหรือหลุด
ครับ
นะและอีกกรณีหนึ่งเนี่ยปัญหาของคอมพิวเตอร์
ครับ
เราคลิกไปมันกลับมาแก้ไม่ได้บางกรณีเราไม่รู้
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราต้องบอก เพื่อนๆช่างที่จะมาสอบในครั้งต่อไปว่าก่อนที่คุณจะคลิกเนี่ยคุณ recheck ก่อนด้วยความที่เราไม่เคยทำ
ครับ
พอเราเข้าไปคลิกปุ๊บมันไปเลยแล้วเรากลับมาไม่ได้แล้วเขาห้ามแล้ว
กลับมาไม่ได้แล้ว ก็ถือหมายถึงว่าส่งกลับบ้านแล้ว
มันเลยสิ้นสุดเท่านั้นโดยปกติเราต้อง re กลับมาดูว่าเรา พลาดข้อไหนเวลามันเหลือใช้เวลาให้คุ้ม
ครับ
แต่เพราะด้วยความที่เราไม่รู้ดังนั้น เวลาเตรียมการแค่1วันเนี่ยบางทีให้รายละเอียดไม่ครบ
ครับ
พอไม่ครบโอกาสผิดพลาดก็สูงผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันตัดทอนคะแนนเราไปทีละเล็กละน้อยสุดท้ายรวมมันก็จะโหลด
ครับ
ถ้าพี่ทำคะแนนทฤษฎีได้สูงปฏิบัติมันก็จะช่วยกันดัน มันจะช่วยกันดึงแต่ถ้าเกิดว่าเราหลุดทุกอย่างทั้งทฤษฎีและปฏิบัติโอกาสที่มันจะผ่านมันก็ยาก
ยาก
ดังนั้นต้องเตรียมตัว
ครับผม
ดังนั้นคนที่มาแล้วก็ไปถ่ายทอดคนที่ยังไม่มาก็ต้องไปขอข้อมูลไม่ใช่เดินมาดุยๆเหมือนพวกผมอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้เลยก็ทำอะไรมาถึงก็ ดึกๆดื่นๆเมาหัวเทียมพรุ่งนี้มาสอบอย่างเงี้ยก็นะก็จะแย่สักนิดนึงนะครับ
แบบเมื่อวานเป็นตัวอย่างแบบเมื่อวาน
ต้อง ครับครับ ก็โอเคครับก็มีความรู้สึกสนุกดีครับมาหาเป็นการพบปะเพื่อนฝูงด้วย
ครับ ครับ
ไอ้ใบประกาศก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่เนาะแต่ว่าได้มาเจอเพื่อนฝูงก็สบายครับสบายสบายนะขอบคุณอาจารย์ใหญ่ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับ ไม่กี่วัน ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่แจกนะระเบิดออกมาเลย
ก็ถามเนี่ยพวกเราไป
ก็ทำด้วยกัน
ทำด้วยกัน
ก็ปรับด้วยกัน
ครับ
ที่มันไม่มีใครเก่งแต่มันต้องหาโอ้โหกว่าจะรู้เรื่อง
อ่า
รื้อแล้วรื้ออีกใส่แล้วใส่
คือเราต้องรู้หลักการทำงานของมันก่อนขั้นแรกเลย
รู้สึกเมื่อวานมีคนอัดลมไป ฝาหม้อน้ำมัน 0.9 ใช่ไหมอัดไปเท่าไหร่นะ
1 จุดกว่า 1.0 ป่ะ
เออเห็น
10
เออ10
คืออย่างนี้เวลาเราอัดหม้อน้ำบ้านเราอะเราเกินไว้ก่อนครับเพื่อให้ระบบมัน
เห็นแกอัดไป 10
overload ถ้ามันรั่วมันจะเห็นแต่ในคำว่ามาตรฐานมัน
ครับทำได้ครับพี่ทำได้
overload ไม่ได้ต้องสเปค ดังนั้นการทำงานจริงกับวิชาการ
ต่างกัน
มันต้องต่างกันครับ เรามาสอบต้องใช้วิชาการคู่มือนะ
มันเป็นระบบผลักครับ
ครับ
พอ2.2 นี้ไม่ต้องไปปรับบนรถเลย
แต่ว่าในการทำงานจริงอาจจะ over spec ไว้นิดนึงเพื่อให้มันโหลดเลย
โอ้ยไม่ต้องปรับผมไม่เคยปรับบนรถ
ไอ้โน้น over มากด้วย
ไม่มีเหตุ
ไม่ใช่หนึ่งกว่าๆนะ10 กว่า
เรื่องปกติ
อัดเข้าไป 10เลย
โอ้ ถ้า10 กว่ามันไปไม่ได้ครับเครื่องมือมันทำไม่ได้แดง
ถึงตัวเลขขึ้นมาเลยแล้วอาจารย์นพพรบอกต้องปล่อยออกเดี๋ยวหม้อน้ำระเบิด
ไม่เป็นไรครับ
ครับโอเค
บางครั้งมันเป็นประสบการณ์เพื่อนช่างกันนะ
ครับ เอาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสอบผ่านทุกท่าน ดีใจด้วยครับ